สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 2 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆเด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตาม รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากปู่สารคามค่ะ ในคลิปนี้นะคะสิมีทั้ง 2 สูตรนะคะบ่ว่าสิเป็นเลขยันต์สี่ทิศนะคะ แล้วก็เป็นเลขสี่ทิศ ซึ่งเลขยันต์สี่ทิศนะคะ เข้ามาเป็น 07 นะคะ เลข 4 ทิศเข้ามาเป็น 60 พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ สูตรทั้ง 2 สูตรแอดเอามาร่วมกันไว้ในคลิปนี้นะคะ ตัวเลขสิเป็นตัวใดปู่สารคามสิได้เน้นย้ำตัวเลขตัวใดให้นะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นมัสการค่ะปู่
เจริญพรเจริญพรนั่น เบิ่งแล้วรวย 59
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวย59เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านพดสลับ ยันสี่ทิศบัด
โอ้ยยันสี่ทิศวังนึงนี่กับเขาคักเนาะค่ะปู่เนาะโอ้ยมีแต่แนวเขาๆแล้วของปู่นี่
เออนั่นนะเอาเจ็ดเอาเด้อ
จ้า
418
แถวทั้งเนาะค่ะ418
แล้วก็แถวล่างก็5โอ้ลูกอยู่กลางหา
ค่ะ
บางนี้แถวล่างนี่ก็296
296ค่ะปู่
บางนี้สามตัวบัดนี้
จ้า
สามตัวเหนียว เอา8 6 1
861หา
ไปว่ากัน6 6 8 1
681ค่ะปู่
แก้ไขให้แก้ไข6 8 1บางทีแถวสองกับ6
จ้า
9 4
6 694นะคะปู่
เออ กินหลายซุกหกบางนี้สองตัวบางนี้
ค่ะ จ้า
สองตัวก็6 8
68ค่ะปู่
แล้วก็16
16ค่ะ
แล้วก็8 2
82ค่ะ
บางนี้วงกลม
จ้า
วงกลมก็6 8 1
681ค่ะ
แล้วก็ 82ล่าง
82ล่างค่ะ
นอกนั้นตัวกัน
อืมค่ะอันนี้ที่ว่องนี่เป็นเน้นๆเนาะค่ะปู่เนาะ
เน้นเน้นเน้น
จ้า
เอาเน้นแห้งเล่นเน้นแห้งหนุ่มเนี่ยค่ะคือ82อะไรล่างน่ะ
โอ้โยมค่ะคือ82ล่าง
100% บ่แม่นล้านเนี่ยบ่ล้าน
โอ้ <laughs> ค่ะปู่
ได้เลย
ค่ะ
หนุ่มไม่แห้งรถยุ่มหนุ่มรถงวดนี่
ค่ะ
อย่าอันเด้อเจ้ามือเอ้ย
<laughs> ค่ะปู่
ปู่สารคามปล่อยไปแล้วอันนี้มันเนี่ย
อืมค่ะ
หนุ่มไม่แห้งรถปู่มักบักคือปู่ชอบที่สุดคือ82ล่าง
ปู่ชอบ82ล่าง ค่ะปู่
ส่วนตัวแต่ว่า FC จะเอาตามก็ได้เพราะว่าออกมาเนี่ย
<laughs> ค่ะปู่
คนที่ออกยันยุคก็ออกทุกวันนี่
ค่ะ
เพราะว่ามันเข่าหลายสูตรนะก็สิมัก
ค่ะ กว่าสิมั่นใจว่าติปู่มันเข้าหลายสูตรติคะ
มันเข่าหลายสูตรบาดี้ บานี่ เอาอันที่ทิศเดียวที่หลังสิเอาคนละทิศเนี่ย
สี่ทิศนี่เอาร่วมกันรวมเป็นหยังครับปู่
แล้วแต่โยมแหละแล้วแต่ที่ละแต่มิตรนะเนาะ
เนาะ จ้ะ เดี๋ยวข้าน้อยเอาร่วมกันไปโลดสี่ทิศก็ได้มันก็บ่หลายตัวเนาะมีสี่คู่หนึงไหมครับปู่
เอาสี่ทิศเด้อเอา
ค่ะ
แล้วดันเขียนตัวมันออกก่อนเด้อ
จ้ะ
106
106
ที่มันออกไปแล้วไหม
โอ้ อ๋องวด106ค่ะปู่
บานี้เขียนหมายบวกไว้บานี้ก็ เป็นสี่ทิศนี่ซื่อเนี่ยหมายบวกไปแล้วก็ตั้งหกขึ้นมาก่อนหก
6ค่ะ
หกแล้วก็หกแล้วก็เจ็ด
7
แปด
8ค่ะ
เก้า
9ค่ะ
บานี้ศูนย์
0นี่อยู่ทั้งหลังหรือทั้งหน้า6ค่ะปู่
ทั้งหน้า
เป็น06สิบ่ค่ะปู่
เป็น60
เป็น60ค่ะ
บานี้ก็หนึ่งมันหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่ทั้งหลังเจ็ด
เป็น71เนาะค่ะปู่
71
ค่ะ
นั่นแหละ บานี้ก็มาเขียนสองอยู่หลังแปด
2อยู่หลัง8นะคะเป็น82ค่ะปู่
ก็มาใส่สามอยู่เก้าพี่เด้บัด
เป็น93นะคะปู่
ก็เป็น93
โอ้ค่ะปู่ ค่ะ
เขาต้องเขียนนั่นเขียนตัวมันออกก่อนเนาะบัดนี้เวลาตั้งหลักเพิ่นเอาตัวไหนตั้งคือเอาหลักหน่วยเนี่ย
ค่ะ
ตัวปูมันนี่มีแต่หลักหน่วยหลักหน่วยเด้บ่มีหลักสิบเด้อเจ้าเด้
จ้าปู่
สูตรปูมันเป็นสูตรแบบมัน คิดเองทำเองเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะปู่
คิดเองทำเองถูกเองก็
ค่ะ
มาดูวงกลมวงกลมเหมือนวงกลม
จ้า
วงกลม82
โอ้มาตรงกันกับยันสี่ทิศเนาะค่ะปู่เนาะ
ละนั่นละนั่นละ
ตรงกันเป๊ะ
82ก็มี แต่
ค่ะ
มานี้ ตัวที่สองก็คือ17
17นะคะปู่
นอกนั้นให้โยมเพิ่นเอาเอง
ค่ะปู่
นี่ตัวมงกลมนี่82นี่มันไม่ธรรมดาเด้ปีกายก็ออก82ในล่างอ่ะ
อืม ค่ะ
เลขประจำปีอ่ะ
ค่ะปู่
ไว้ออกปีตอกเท่ๆเลยแล้วปู่สารคามปล่อยไปนี่แค่ที่หาซื้อลอตเตอรี่รถ
อืมค่ะ
ออก ดึงขาไว้ก็ไม่อยู่
<laughs> ค่ะปู่
เอ้ยเปิดสิปล่อยตัวไหนก็สร้างปู่สารคามปล่อยทับผมไปเลย ตัวนี้ละ
82
82นี่เป๊ะๆเลยละ
ค่ะปู่
ก้อนไหนก้อนผู้ใดห้ามอั้นเจ้ามือ
<laughs> ค่ะปู่
ผู้ใดซื้อก้อนไหนก้อน
ซื้อก่อนได้ก่อนว่าติค่ะปู่เขามีขายแล้วเด้มื้อนี้นะเห็นเจ้ามือ
นั่นแล้วก้อนเนี่ย
ไล่มาแล้วเจ้ามือไล่มาแล้วว่าซื้อได้เลยว่าซั่นเพิ่นว่า
เห็นแล้วเอาเลยเอาเลย FC เอาเลยไปซื้อรถ ซื้อทั้งไหนก็ซื้อรถ
ค่ะ
ซื้อรถซื้อรถทั้งลึกลับอ่ะ <laughs> แต่นี่ละปู่ก็มักมาครั้งเลยนี่ละมันเพราะว่าเห็นมงวดก้อนนี่มันเขาตั้ง66มันก็ออก15ล่างเนี่ย
ค่ะปู่
วันนี้มาตั้งกัน ตัวเก้านี่106ก็ยังมาออกกัน6006นี่เห็นปะ
อืมค่ะแม่นอยู่ค่ะเขาน้อยเห็น
ว้ายแตกแต่พุทธพืชแตกแต่ว่าแตกแค่เนี้ย
<laughs> ค่ะปู่
โยมทั่วมาขึ้นนี่5 ทุ่มมันก็ได้นอน
เออ
รับโยม
กำลัง กำลังดังเด้
เอ้ยดังระเบิดเลย
ใจคอเพิ่นอยากให้ออกทุกมื้อให้เนาะปู่เนาะออกทุกมื้อคือสิดี
รู้สักครับ ตายเพราะ
<laughs> ออกทุกมื้อไปเลยอะ
เจ้ามือตายเพราะ เจ้ามือว่ามีใช่
<laughs> กับปู่
แต่ว่าก็เป็นแนวทางเด้อ FC เด้อแต่ว่า FC ทางเชียงใหม่นี่ฟังแล้วฟังแล้ว
บ่คะ
เดี๋ยวให้กันนี่แหละกันไล่สดนี่สิฟังคันเดี๋ยวนี้บ่ได้ไล่สดเดี๋ยวลงคลิปย่ำเลยเปิดพ่อย่ำเลย ทุเจ้าทุเจ้าเลยเดี๋ยว ก็มาหา
<laughs> ค่ะ
ว่าหันใจแอปที่มาแต่ชลบุรีโทรมาว่าเอาเบิ้งเอาเบอร์น้ำเบิ้งเอารวยนะกะอัน ถือ500,000มันว่าสิมายามด้วย
ป้าดเพิ่นถือจังไดกระดอกกระเดียครับปู่เพิ่นถือตัวใดคะคือได้หลายกระดอกกระเดียแท้คะ
เทิง06เทิงอันนั้นเบิ่งมาเบิ่งกันสุดท้ายนี่คลิปสุดท้ายนี่ได้เป็นหมื่นพุ่นเนาะคลิปสุดท้ายไหม
ค่ะ
พวกผูกข้อแม่มี1มี0มี6แม่
ค่ะ
นั่นล่ะปู่ว่ามีหนึ่งมีศูนย์มีหกนั่นมีนั่นล่ะเพิ่นก็เลยจับเอาตัวเก่านั่นล่ะ
อืมเอา
พอดีฝันเกี่ยวก็เลยแต่คักเลยเพิ่นว่าสิมายามอยู่
ค่ะ อืมใครตัวเพิ่นนั่นเห็นตัวเก่าแล้วเพิ่นมักบางคนนี่เห็นตัวเก่านี่โอ้ยมันออกแล้วบ่ซื้อดอกบางสิเด้ค่ะปู่
ปู่นี่ล่ะปู่ว่าตัวเก่าปู่ขนาดปู่ของปู่มีอยู่ปู่ยังบอกเนาะว่าตัวเก่า
ค่ะ อันแล้ว สิ้นไผสิ้นมันเนาะปู่ผู้นี้เพิ่นดวงดีนี่ ออกแล้วก็ยังซื้ออีกก็ยังถืออยู่ไหมค่ะปู่
อันนี้ อันที่นี่มันเป็นอัน เป็นเลขกันนั่นเด้อบอก FC เด้อเป็นเลขสองตัว
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้สามตัวเป็นเลขสองตัว
จ้า
ส่วนมากนี่ล่าง บนนี่นานๆ
ค่ะปู่
โดนนี้ บนยังค่อยขึ้น ก็คืออัน6006นี่เห็นมั้ยนี่มากกลางเลขปู่ก็คิดว่าไอ้ตัวเก่านี่แหละก็
จ้า
<laughs>
อืม
ไปเนาะ
ค่ะปู่ มัน
บ่ได้ยังร่วมกับที่ของเบิ่งแล้วรวยยังซื้อถือเฉยเนาะ
เสยค่ะปู่ อุ้ยจะมันเก่ง อืม
คนเป็นขนาดนั้น FC
เก่งอีหลีโอ้ FC เพิ่นเก่งอีหลีเนาะค่ะปู่เนาะ
ถ้าเก่าเบิ่งเก่าหกได้เนาะ
บาง ค่ะ
นี่แหละบัดนี้ก็
บางคนเห็น ค่ะ
ไปจบแล้วล่ะ
ใกล้แล้วค่ะปู่
ไปแล้วสิได้
พ่อนได้อยู่ค่ะ
ยกขึ้นแล้ว
ค่ะปู่
เอามันอวยพ่อได้ FC เนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
มันเบอร์ใหญ่บ่นี่ เบอร์ใหญ่ดูบ่ถึงไงเพิ่นไปแล้ว6556เพิ่นไปทั่วมาก กะ FC เด้อ FC ของ เบิ่งแล้วรวย เบิ่งแล้วรวย
เบิ่งแล้วรวยแล้วก็เบิ่งแล้วรวย channel แล้วก็เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้าน
หมื่นล้านแล้วก็พสลัดเนาะว่านี่ก็
จ้า
ค่าอันไปบอกกันเบอร์โทร โยมเพิ่นอยู่ว่าหันก็เลยอ่านบอก
เออค่ะปู่
บัดนี้ก็ FC ก็ให้มีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองให้ถือวันที่เท่าไหร่ล่ะมันออกวันที่
วันที่16ค่ะวันพุธ
16
ค่ะวันพุธ
พฤศจิกายนวันพุธอ้าวนี่ละวันพุธนี่เอาเลย82ยองบางเลยอัน
ค่ะ จ้า อืม
เอาเต็มที่เลยพวกนี้เอาท่านกับท่านงวดนี่
ค่ะ
เอาบ่ท่านได้อัน
82ค่ะปู่
82ปูมั่นใจเลย 100% 82
ค่ะปู่
เอาแต่ท่านเอา90% ให้ แอดมินเพิ่นเอา 99% ให้แอดมินเอาตืมซะกัน
ค่ะปู่
โอ้ตาต้องสุกกับเขาเนี่ยเนาะหันเนาะคนกันเลย
บนล่างไปแล้วของตาต้องสูง
เอ้ยกูก็เบิ่งคลิปน้ำมัน เบิ่งแล้วรวยนี่นะกูเลยกดให้อยู่นี่
ค่ะปู่
ไป เสียบผูกข้อเดี๋ยวก็มาดอกคนโทรมาแล้ว
อ๋อโอ้เสียปูข้าว
วันอังคาร วันอังคาร
กำลังสิมาบ่ค่ะปู่
วันอังคารแต่ว่าเอานี่ไปก่อน
ค่ะ
ไอ้แอดมินมีความสุขความเจริญเดินทางไปไสปลอดภัยแล้วก็ ให้ไล่สดไล่หยังให้ขึ้นเป็น แสนๆพุ่นละ
ค่ะปู่
ก็ไอ้แอดที่ไอ้โชควันที่16เลขที่ออก ล่างมันออกก่อนดิล่างมันออก82ตีดี
จ้า <laughs>
ออกแล้วเด้อออกก่อนเขาเลย
ค่ะปู่
จากปู่สารคาม
จ้า
ไม่รับประกันว่า ไม่รับประกันเป็นล้านล้านนะแค่ร้อย
ค่ะอืมค่ะปู่
แอปที่ตัวมานี่หัวขวนนั่นเบิ่งแล้วรวยกับปู่นี่ตักปีทักแดงอยู่ว่าซั่น
<laughs> ค่ะปู่
เบิ่งเงียบเลยเดี๋ยวหัว
ว่าเพิ่นว่าปู่สารคามมันเว้าตลกเพิ่นก็หัว FC ก็ได้
จังว่า
ค่ะปู่
เอาให้โชคลำลำด้วยทุกคนเด้อเอาเจริญพรเด้อ
จ้า จ้าปู่ขาขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
โชคเลย
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากปู่สารคามค่ะเป็นเลขยันซีทิศนะคะแล้วก็มีเลขซีทิศพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฟังทั้งนี้นะคะเป็นเลขยันซีทิศเลขยันซีทิศเนี่ยงวดที่แล้วเขามาเป็น07นะคะส่วนเลขซีทิศนี่เขามาเป็น60ซึ่งอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาบัดนี้เข้ามาเบิ่งสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขเลขยัน4ทิศนะคะแถวข้างเทิงนี่มี418แถวกลางเป็น5ค่ะแถวล่างเป็น296พี่น้องคะ แล้วบัดนี้ปู่สารคามได้มาจับคู่ตัวเลขให้นะคะเป็น6 8 1 6 9 4 6 8แล้วก็16นะคะล่างเม็ดเดียวคือ82พี่น้องคะสำหรับตัวเลข3ตัวนะคะปู่เราเน้นอยู่ที่681นะคะอันนี้เลขในส่วนของยันซีทิศนะคะบัดนี้เป็นเลขซีทิศนะคะ งวดที่แล้วออกเป็น106นะคะออกเป็น106 2งวดซ้อนนะคะตัวเลขก็เลยได้เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับทางเทิงนี่เป็น60นะคะแล้วก็มี71 82 93นะคะแต่ว่าปู่เราเน้นหนักอยู่ที่71กับ82เด้อค่ะสำหรับเลข4ทิศเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลข จากปู่สารคามนะคะ เลขยันต์สี่ทิศนะคะ แล้วก็เลขสี่ทิศเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้ค่ะ จากปู่สารคามค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ